พี่พี่พิธีกรจากฝ่ายกัน ฮัลโหลทดสอบเอาเดี๋ยวยืนตรงนี้ดีกว่าค่ะ
บอกบอกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไม่ต้องรีบใกล้ถึงแล้วไม่ต้องรีบครับ
การจะไปดูทุกช่องแมวเลยวันนี้นะให้ลูกน้องหันไปหน่อยทุกช่อง ผู้ใหญ่ใจดีของเราทางเซ็นทรัลเฟสติวัลนี่เมื่อวานนี้ก็มาจัดนะคะมาออกแบบให้เลยนะคะสวยงามติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะคะทางหน้าเพจของสวนสัตว์สงขลา
วางเลย
เดี๋ยวเรานะคะท่านประธานค่ะท่านก็จะให้เกียรติไปเปิดม่าน ผู้รักนกเงือกนะคะ พลาสติกนะคะพลาสติกที่ห่อกับไอติมมาเด็กๆนำไปทิ้งตรงที่ถังขยะฝั่งนู้นนะคะที่เพื่อนๆไปเดิน
อะไรยัง
คะ ฮัลโหลทดสอบ test หนึ่งสองสาม อ๋อพี่
บ้างได้ร้านนี่เมื่อกี้มาตรงนี้
รอบนะคะแล้วก็ขอเชิญพี่ๆนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ของที่ระลึกแล้วก็
อ๋อเลยเหรอ
มาแล้วนะคะต้องได้รับความรู้
ใส่ฝ่ามือนะครับอ่าอีกคำหนึ่ง
อะไรบ้างเมื่อสักครู่ก็ไปแอบส่องมา
เดี๋ยวให้พ่ออ่าตัวหนอนจับ
นะคะมีทั้ง สัตว์สตาฟ
อ่ามาตัวหนอนมาเออ
พวงกุญแจ ที่ระลึกนะคะกระเป๋า
นี่จำได้ ชิมได้ไหมครับ
คิดไป
อ่ามา
ท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามนะคะว่าวันนี้
เอาตัวหนอนตัวหนอนหน่อย ฮะ
เรา
เข้ามาหน่อย
รู้ติดกันนะคะจากเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะและพี่ๆใจดีนะคะ ของมาแจกด้วย ของเรือนรับรองไม้ไผ่
อ่าป้อนเหรอจะป้อนเหรอ
นะคะเรือนรับรองที่เป็นกระท่อมเล็กหลังน้อยเนี่ยนะคะจะเป็น ของคู่รักนกเงือกแตงโมแล้วก็ตังเมนะคะ
ส่งมะละกอได้
แล้วก็ตอนนี้นะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสวนสัตว์สงขลาของเราสงขลาสู่ trail running ค่ะครั้งแรกของภาคใต้นะคะเป็นการเดินวิ่ง
ชิ้นใหญ่ไปใช่ไหม
trail running รูปแบบใหม่ของการออกกำลังกายค่ะโดยงานนะคะจะจัดขึ้นใน สี่กิโลเมตร แล้วก็ หกกิโลเมตร ชื่นชอบแบบไหนนะคะก็ลองไปสมัครหรือว่าจะโทรเข้าไปสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
หรือนกกาหังนะคะ ลูกทราบไหมคะว่านกเงือกกินอะไรเป็นอาหาร กินอะไรลูกซากสัตว์ เล็กๆนะคะแมลงป่องกิ้งก่าพวกเนี้ยนะคะตั้งใหญ่นะคะเวลาเขากิน พอเขากินเยอะมาก ถึงเก้าชนิดคือ ที่ไหนคะลูก ป่าอะไรคะลูก อ่ะป่าชายเลนไม่ใช่นะคะป่าฮาราบารารู้จักไหม หนูมาจากจังหวัดอะไรลูก ออปัตตานีนะคะ เขาจะมีหัวนะคะหงอนบนหัวเนี่ยคล้ายกับนอแรดนะคะนกเงือกนะคะนราธิวาสนะคะ อ่า นั่น ตัวหงอนสีแดงๆนั้นนกเงือกอะไรแล้วลูก